สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ มา มีภารกิจมาเล่นแล้ววันนี้เล่นแล้ววันนี้ เราจะมาเล่น No Drop กัน มีคนคอมเมนต์มานะครับ มีท่านผู้ชมคอมเมนต์มา ให้เราเล่น No Drop แล้ว No Drop มันทำไมเหลือแค่เซิร์ฟเดียววะ ไป นี่ก็แห้งดิครับ ถ้าเหลือเซิร์ฟเดียวเนี่ย ไม่เป็นไร No Drop นะ ของตกจะไปกลัวอะไรใช่ปะมา เราลองมายิงคนเลย เพื่อเลิกงานมาเลยเนี่ย ดูกันไหวปะตั้ง30กว่าคน เห็นแล้วอึ้งทึ่งเสียวเลย โอ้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 มีการย่อให้เราด้วยครับ มีคนดัก
ยศเดียวกันอย่ายิงกัน นายเรายศเดียวกันนะ
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
กินฟรีนะครับ
ยศเดียวกันยศเดียวกัน
ครับผมครับผม ไป M1 ดีกว่านะ วะ ไม่ตายวะ หรือไม่โดน อ้าย โอ้ my god เล่นตัวตำรวจสายยาวแห้วแดกครับ เราต้องเอาหัวฟูเกมมิ่งไปเกียนแล้วล่ะ ไปก่อนเก็บของก่อน จัดเขียงแล้วจัดเขียงจัดของแล้วจัดลงใหม่ มาเราได้ทำการจัดของในตัวหัวฟูเกมมิ่งเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเอาตัวนี้ไปเหรอ เอาเป็นมาวินดีกว่าเนาะถึกกว่าแต่งตัวหน่อยให้ดูหล่อๆ โอ้เด็กเกียนมาเอานี้มาเฟี้ยวฟ้าว เฟี้ยวฟ้าวมา ตอนนี้เรายศตำรวจเฮ้ยเรายศโจรแล้ว ไม่สนหรอกเราไม่มียศเดียวกันแล้ว ยิงแม่งหมดทุกเซิร์ฟอะ <laughs> ทั้งเซิร์ฟเรายิงหมดครับตอนนี้เราไม่มีพวก เมื่อกี้เจอตำรวจด้วยกันเขาบอกเรายศเดียวกันนะยิงครับ ผมเลยโดนสอยไปเลยไม่มีคนดู เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โหเอาแล้วเอาแล้วอย่างเงี้ยเอาแล้ว เฮ้ยเจอ เอ้ย จะยิงตัวนี้หน่อยโอ้ยโอ้ยอยู่นั่นเขาอยู่นั่นเห็นไหมหัวเขียวน่ะ แล้วเขาหลับวะ เขาไม่น่าหลับนะ เขาก้มเขาก้ม ไอ้บ้าเปิดตั้งบังเกอร์ได้ คิดเหรอลูก เล่นคิดก็ต้องตายเดียวอะถ้าเล่นคิดอะ แตกไปได้อุ้ยโดนยิงโดนยิง โหไม่หน้าเบนเดตมันเนาะ นิดหน่อยนิดหน่อยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อ้าวอ้าวยังไงยังไง แตกไปสิครับ <laughs> เฮ้ยต้องปั๊มแล้วล่ะ เฮ้ยเฮ้ยโหมันดังอะไรขนาดนี้วะเนี่ยโนดอป เสียงเกมอะครับดังมากเลยอะผมขอปรับแป๊บนึงนะ หาที่หลบปรับอะ ไม่มีที่หลบเลยเว้ย บ้าเอ้ย พอใช้สไนเราเล่นคาร์บิน ตาย ไหนลองปรับเป็นแบบ ภาพสวยดิมีไหม หายเลย ปึ๊บ เฮ้ย เฮ้ย โอ้หมุนหมุนหมุนเอาหมุนหมุนหมุน เฮ้ยปรับภาพไฮเว้ย โอ้ FPS เหลือแค่100เดียวเองอะถ้าปรับภาพไฮ ถึงเวลาต้องเล่นสไนแล้วล่ะ มันมี SVU ครับ SVD SVD ของเซต อะไรวะของเซต300ครับ กินโอ้โหดูแสง แสงมันออร่าไปปะวะเวลาก้มเห็นนะว้า แสง ไม่แตกว่ะ เลือดออกครับเขาเลือดออกเขาเลือดออก เห็นไหมเห็นไหมอุ้ยอุ้ยโดนยิง อ๋อ อะไรกันเนี่ยโอ้โหแม่งสงคราม โอ้อยู่เขาอยู่บนเขาแน่เลยว่ะเสียงเงี้ย นั่นไงเขาอยู่นั่นไงขวาเรา เอาตัวนี้ก่อนนี่กัน น่าจะมีที่เก็บเสียงนะเขาจะไม่รู้ ยิงไม่โดนหลบต้นไม้ โห AWP เลยเนี่ย สองตัวเลยเหรอ เฮ้ย มันเบาขนาดนี้เลยวะปืน ตายละ โอ้โหเกิดต่อหน้า What the fuck กินฟรีปะเนี่ย อ้าวไม่ฟรีนี่หว่า เพราะมันเพิ่งเกิดจะกินฟรีได้ไง อ้าว อะไรอ่ะหลับแล้วอ่ะ ไม่แตกเลย บ้าไปแล้ว <laughs> ขอไม่กี่นัดเอง ผมไม่เหมาะกับสไนเลยบอกเลย โอ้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  ผมนี่เล่นกลได้อย่างเดียวแน่ๆเลยสไลด์เล่นไม่ได้ครับ ยิงไม่แม่นอ่ะแล้วไม่โดนด้วย ไหน AWP เมื่อกี้ไปไหนละนี่ไง โอ้ AWP พันเลยเหรอ เขาอ้อมเราเว้ยเราต้องอ้อมเขา อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา เขาหาเราเว้ย โอ้โหไม่แตก เลือดเขาไหลเลือดเขาไหล เอาหายไปแล้ว <laughs> ที่หลังขอเก่งกว่านี้หน่อยโอ้โห เสียงไอ้คอมแม่งตลกอ่ะ เฮ้ยไอ้นม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหน้าไม้ หน้าไม้แรงอันตรายมากครับบอกเลย ยิงโดนครัวผมนี่แทบหลับเลยอะ นั่นไงนั่นไงเขาอยู่นั่น กินฟรีเดี๋ยวตัวเนี้ยกินฟรีเดี๋ยว <laughs> กินฟรีกินฟรี โอ้ย8เองมันน้อยเขายิงกันเป็นร้อยเรายิงแค่8ไม่ได้เรียกว่าเก่งเลย อุ้ย ผมเกลียดสไนมากเลย มันน่ากลัว เฮ้ยเขาหายเขาอาจจะโดนยิงไปแล้วหนีดีกว่า โอ้โหเสียงสไนแถวนี้เยอะเว้ย เราต้องฆ่าพวกสไนให้หมดก่อน นั่นไงนั่นไงเขาอยู่นั่นกันไง โหนี่เรามาดักจุดเกิดเลยเนี่ย แล้วไงเขาก็ดักกันทั้งนั้นอะเย่ โอ้โห โอ้ยผมโดนยิงแล้ว ยังไหนวะ ไม่ได้การแล้วครับ เอ้าไปไหนมาแล้ว เอ้า โอ้ยตั้งบังเกอร์ฟรี ร้อนเลยวะ ตัวเกิดตัวเกิด เฮ้ยเขาหาเราไอตัวเนี้ยที่เรายิงกับเขาเมื่อกี้ ไม่ได้แล้ว ผมว่าเขาไม่เห็นเรานะ ไม่โดนไอ้เหี้ยเอาแล้วหนีดีกว่าหนีดีกว่า ไอ้พวกบ้าต้องเจอคาบินกู เฮ้ยไม่แตกอ่ะ โอ้โหอึดอึดอึดยิงอึด นี่ต้องใช้เต็มร้อยครับ กระสุนแค่นี้ไม่แตกครับ โอ้โหไม่ตายครับ ไม่ตายผมก็ตายแทนรอบเนี้ย เขารู้จุดแล้วอะ เอ้า เขาหายไปไหนอะ โอ้ยเหี้ยรอดได้ไงวะ โอ้โห โอ้โหเหี้ย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เหลือ13โอ้คิวไป8เอง มันไม่ใช่แล้วอะไรขนาดนั้น ใส่เต็มเต็มหัว มีการนั่งปั๊มยาและยิงต่อได้เลยนะ มันไม่ใช่แล้ว อะไรหมดไปเนี่ยโล่หมด ตายแล้ว โอ้ยมือสั่นมือสั่นแสดงว่าผมกากมากเลยเนี่ย หัวเขาอึดขนาดนั้นเลยเนี่ย เดี๋ยวถ้าเราเกิดแถวนั้นจะไปล้างแค้นครับ ให้มันจบไป <laughs> ให้มันจบด้วย ตอนนี้อุณหภูมิเริ่มมาครับ ปอดโป้ผู้มันไม่ต้องกลัวหัวร้อน ขอบอกแอดว่าเชื่อเอาออกไปหน่อยนะครับหัวร้อนชิบหายเลย อุ้ยแกมาตกมันมาแล้วนั่นยังมันอยู่นั่น ยิงหัวยิงเนี่ยยิงดิ หนีไหมอ่ะ อุ้ยโดนยิงหลังว่ะ อ้อมอ้อมอ้อมให้หนักอ้อมให้หนัก โอ้โหแม่งปั๊มยาได้ไงวะขนาดนั้นอ่ะ ผมยังไม่เข้าใจมันเลยมันเก่งอะไรขนาดนั้น หรือว่ามาโคอุ้ยหลบได้หลบได้ ไม่โดนว่ะ ผมไม่ไหวแล้วไอ้คนเนี้ย โอ้หลบได้ ตายสัตว์ เฮ้ยโคตรเหนื่อยเปลืองแม็กด้วย <laughs> ป่าฉีกไปเล่นตรงอื่นบ้าง เอาจริงโคตรเหนื่อยและเปลืองแม็กด้วย เล่นไงคนเนี้ย เฮ้ยทำไมฟ้ามันมืดมัวมัวอย่างนี้ โอ้หายใจไม่ทันเฮ้ยกินฟรีหนึ่งกินฟรีหนึ่ง เอาอีกว่าจะไม่เล่นสไนแล้วนะยิงไม่โดน เนาะ แตกเว้ย <laughs> โอ้นานๆจะได้เล่นสไนยิงคนแตกมันเป็นประสบการณ์ที่สุดยอดมาก ฉีกไปนู่นดีกว่าเนาะแถวนี้มันเถื่อนเกิน โลกนี้มันอยู่ยากครับ สังคมมันเลวร้าย โอ้ย ตกใจสะดุ้งเลยครับ โอ้โหแสงแม่งโอเวอร์มาก โอ้ปรับ high แล้วภาพ FPS เหลือ70เองครับ ให้ตายเถอะ ขอปรับเป็น medium เนาะ ไม่ไหวไม่ไหวเล่นไม่ได้ medium เอาหมุนหมุนหมุนเอาหมุนหมุนหมุน <laughs> ความกากครับต้องเข้าใจ โอ้ยแม่งก็60เหมือนเดิมอ่ะ แต่ต้องออกเกมเข้าใหม่ช่างมันช่างมันเล่นได้เล่นได้ เราเห็นเซตพันครับ เราต้องยิงมันหน่อย โอ้จุดนี้ต้องเล่นสไนเนี่ย มันเป็นจุดลานโล่ง มันอันตราย หลบว่ะ เฮ้ย โอ้ย โอ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ ตายเถอะแล้วผมจะเล่นได้เนี่ย ไม่ได้แล้วต้องขึ้นข้างบนแล้ว นี่คือ no drop นะครับ drop ได้ดีมาก เฮ้ยชุบ เฮ้ยชุบ มา เฮ้ยเราเห็นอะไรแวบๆนั่นไงเขาอยู่นั่นไง โอ้โหเขาโดดยิงเลยล่ะ ตายแล้วเราจะเล่นได้ไหมเนี่ย เนี่ยโอ้โหกินฟรีกินฟรีฟรีอะไรอ่ะ ว่ามันต้องมีเงื่อนงำ โอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยเขาไป โอ้เขาเลี้ยวเข้าไปในบ้านแล้ว กินตรงนี้ก่อนกิน โอเทคไม่หมดอีกเหรอวะ ว้ายิงไม่โดนเขายิงเราโดนแน่ จุดบน <laughs> พอ FVD ค่ะอะไรเนี่ย
เพื่อนเฮ้ย ต้องหมอบ
ไอ้บ้า เล่นคาบินแล้วไม่ไหวครับสไนผมไม่ได้เรื่องเลย
น้ำมืดน้ำมืด
วิ่งมีหน้ามืดด้วย เอาจะโดนไหมเพื่อน <laughs> มีหน้ามืดด้วย หูแดดออกแล้ว
มีดเรามีดเราเป็นก่อนมีดก่อน
เขาอยู่ไหนวะอยากยิงมากเลย ทำไมพระอาทิตย์มันวิ่งขนาดนี้ ไม่ชอบเลย โอ้โหนั่นไงชุดเขียวฝั่งซ้ายเรา ไม่ได้แล้วเราต้องไปฝั่งนี้ก่อน โอ้กินฟรีหนึ่ง เอาจริงแล้วกินฟรี โอ้เขาเห็นว่ะ ใช่เปล่า ขออีกทีขออีกที เขาเห็นแน่เลยน่ะ ไม่ใช่หรอกมั้งไม่ใช่คนนี้หรอกมั้งลองรับดู โอ้หลุดชิบหาย เฮ้ยตรงนี้หายแล้วว่ะ ไม่ได้แล้วเราต้องชาร์จเขา เขาคือตัวอันตรายครับ เฮ้ยมีคนในบ้าน
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
นั่นเขาอยู่นั่นไงขวาเรา เขาคิดว่าเราไม่เห็นเว้ย
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครเอ็งจะหนาว
<laughs> โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย เอาปะล่ะลูก มีอีกไหมงามไส้ เฮ้ย Cabin Survivor เว้ย โอ้แม็กเลย13แม็กเอง บ้านเรามีคน ชุบอ้าว ห้องไหนวะ หรือข้างบนวะ ผมได้ยินเสียงเท้าจริง โอ้เขาเกิดใหม่แล้วไอ้ตัวนั้น คนละตัวนี่หว่า ทั้งมันทั้งมัน เมื่อกี้ได้ยินเสียงเท้านะหรือว่าเสียงเท้าตัวเองวะ ตัวนี้จะยิงเราไหมเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหทำอะไรกัน อยากรู้อยากเห็นอยากรู้อยากเห็น โอ้เขารู้กันแล้วเราช่วยเขารู้ดีไหม โอ้ยังรอดยังรอดสองตัวนี่หว่า งานงอกกูแล้วไปดีกว่า อยู่ให้ตายเลยลูก โอ้โหแสงพระอาทิตย์แรงมากครับต้องหาแว่นดำใส่ซะแล้ว โอ้โห ผมเพิ่งเคยเห็นเงาตัวเองครับ ผมวิ่งเนี่ย เย้ อัศวินแดนวิหก <laughs> ไอสองตัวนั้นน่าจะโถมเอาผมแล้วครับ ผมต่อเขานิดเดียวเองนะ โอ้ เขาไม่เล่นกับผมเว้ย กินฟรีกินฟรี ไม่ตายว่ะ อยากกระดับสไนทิ้งไอ้บ้า กูยิงคนไม่ตายเพราะสไนเนี่ยแหละ ปาคาบินก็ได้เอาให้หมดแม็กไป โอ้โหเอาจริงครับผม เล่นสไนอ่อนมากครับ ไว้พัฒนากันเนาะ เดี๋ยวสไนมันเบาไปวะ ทางไหนผมพัฒนาเมื่อไหร่ผมจะเอากลับมาเล่นแบบโชว์โหดไปเลยครับ แต่ที่รู้ผมอันตรายมากตรงเนี้ย เห็นเซตพันเมื่อกี้ป่ะ โดนแน่ โอ้โหเขาหัว 4-5 เมตร ไม่แตกครับ ไม่เป็นไรอู้เขายิงแล้ว เฮ้ยเขาลุม เฮ้ย เฮ้ยกูรอดด้วย ทำอะไรไม่ได้หรอก <laughs> โอ้ขี้โกงมากเลยครับ ลมยิงขนาดนี้ เรือต้องเต็มไหม เฮ้ยกินฟรีกินฟรี กินฟรีอีกละ เขาคงไม่เห็นเราเนาะ นี่ไงนี่ไงเซตพันกินฟรี โอ้ยกระโดดยิงเราเลย ลองตดไปก่อนครับเราสู้คนไม่ได้ครับ เขาไม่มาชาร์จเราวะ เขาไม่ชาร์จเราเราก็ชาร์จเขาเดี๋ยวครับ สเต็ปนี้ใช้ได้เสมอ จริงหรือเปล่า ซ้ายขวาซ้าย เดี๋ยว ผมจะเอาเขาให้ได้อะไรตัวเนี้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งลูกอย่าเพิ่ง ขอค่ายหานี่ก่อนโอ้โหสองตัว พวกเดียวกันด้วย ต้องเก็บตัวไหนก่อน ผมไม่มีคนเห็นผมเนาะ ผมเนียนมากตอนเนี้ย โอ้โหต้องเก็บไอ้ตัวนี้ก่อนครับเนี่ย นั่นสไนอะไรของคุณน่ะ งานดับไปแล้วเสร็จกูแล้วไอ้หัวแดงอยู่ไหน อ้าวโอ้ยโดนยิงบ้างแล้ว เฮ้ยไอ้โนมอยู่ไหนวะ นี่ไงโอ้โหเขาตามเรามาถึงนี่เลยไอ้ตัวที่เรายิงกับเขาอะ ที่เขายิงกับเรา นี่ตายเถอะทำไมนายช่างโหดร้ายขนาดนี้ เข้ามาชาร์จเลยลูก ขาบินผมเพาะไกลไม่ได้ เฮ้ยเขาเข้าไปได้ไงอะ ไม่ได้ละไม่ได้ละไม่ได้การละโดนอย่างเงี้ย แตกครับ จากไหนวะ ฟาร์มาสเหรอ เฮ้ย โอ้โหลูกไกลไปเปล่า ทางนี้กูจะตายไหมโดนเคาะอย่างเงี้ย ยิงไม่โดนอ่ะไกลจัด โอ้มันจะแตกเอ้าไม่แตกด้วย กูจะปั๊ม
แต่เลยวะเก็บปั๊มยาเหรอ
ฮะ โอ้
ฮัลโหล
โหเขาด่าเราเลยเหรอ
โหลโหลโหล
ผมกดผิดครับผมไม่ได้ปั๊มยา
อ้าวทำไมนอนแล้ว
มีคนด่า ตัวเมื่อกี้ทำไมนอนแล้ว โอ้โหรอดได้ไงวะ อ้าวทำไมนอนแล้วอ่ะ <laughs> เฮ้ยแค่อะไรวะ โอ้โหเขาเล็งรอเราเลยอ่ะ อุ้ยโดนลุมยิง ไม่เอาหรอก ถ้าโดนอย่างเงี้ยผมสู้คนไม่ได้ ผมสู้พวกคุณไม่ได้หรอก วิ่งเข้าบ้านวะ
ฮัลโหลครับยิงผมไม่ตายดิเออยิงเลยยิงเลย
ศูนย์หมด ไม่ตายว่ะ โอ้ปั๊ม อยู่ไหนวะ
ฮัลโหล เล่นด้วยเล่นด้วย เล่นด้วยเล่นด้วยโอ้ขอโทษโอ้
โอเคครับโอเคครับ
คนที่ยิง เหี้ยที่เดียว ที่สามแล้ว
ตีผมไหนครับ
ตีผมเลยเหรอครับเลขที่4ครับ ผมหาชื่อไม่เจอครับ
เลขที่เท่าไหร่นะ เลขที่อะไร
เข้าตีแล้วครับ
เลขที่ไหนเนี่ย
คนเลยขี้ อ้าวเพื่อนเราตาย เลขที่4ครับ หาตี้ไปทั่วเลย ว้ายโดนยิงโดนลุม ไม่ได้ลมโดนยิง
โอ้เพื่อนเป็นหัวเรือด้วยอัพตี้
มันถึกกันวะเฮ้ย โอ้โหตายว่ะ ยิงไป11คนเองครับ คาร์บินหมดกระสุนน่ะเมื่อกี้ เลยเปลี่ยนเป็นคิดแต่คิดกับยิงไม่ตาย อ๋อ <laughs> โคตรอ่อนแอเลยครับปะแคนเนี่ยเนาะเราไปเล่นกับแคนต่อ บ๊ายบายโนดอปเหนื่อยแล้ว